สวัสดีค่ะเด็กๆอนุบาล 3 ที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูจุ่มค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้คำศัพท์ และประโยคในหนังสืออ่านภาษาอังกฤษ ชุดอ่านได้คิดเป็น ในหน้าที่ 6 และ 7 ค่ะ เมื่อเด็กๆเปิดหนังสือมาแล้วเด็กๆจะพบว่าในหน้านี้จะเป็นสัตว์เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ on the farm หรือสัตว์ เรื่องราวเกี่ยวกับฟาร์มนั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูคำศัพท์ก่อนนะคะ เด็กๆไปดูข้างล่างค่ะ จะมีคำศัพท์อ่านเสียงดังๆไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ Horse H O R S E horse ม้า Duck D U C K duck เป็ด Sheep แกะ S H E E P sheep แกะ Hen แม่ไก่ H E N hen แม่ไก่ Cow แม่วัว C O W cow แม่วัว Pig หมู P I G pig หมู และในวันนี้คุณครูจะแนะนำให้เด็กๆรู้จักกับประโยคนะคะ เด็กๆพูดประโยคไปพร้อมๆคุณครูได้เลยนะคะ I can see I can see แปลว่า ฉันมองเห็น หรือฉันเห็น ในช่องว่างให้เราเติมคำศัพท์ที่เรามองเห็นลงไปค่ะ เช่น I can see two horse ฉันมองเห็นม้าสองตัว เมื่อเด็กๆทราบคำศัพท์และทราบประโยคแล้วต่อไปเรามาอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับ on the farm กันเถอะค่ะเด็กๆ เด็กๆไปดูข้อความในกรอบสีส้มนะคะ Word bank Word หมายถึงคำศัพท์ bank หมายถึงธนาคาร เพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงหมายถึงธนาคารคำศัพท์นั่นเองค่ะ ต่อไปเด็กๆอ่านนะคะ On the farm on the farm แปลว่าในฟาร์ม มาดูประโยคแรกนะคะ เด็กๆดูน้องผู้หญิงกระโปรงสีเหลือง เขาเห็นอะไรนะ เห็นม้าสองตัวใช่ไหมคะ ประโยคที่พูดก็คือ I can see two horse ฉันเห็นม้าสองตัว ต่อไปเด็กๆมาดูน้องผู้ชายนะคะ น้องผู้ชายเห็นวัว เห็นแม่วัวกี่ตัวลูก นับสิคะ สี่ตัวใช่ไหมคะ เราจะพูดว่าฉันเห็นวัวสี่ตัว เราจะพูดแบบนี้ค่ะ I can see four cows. I can see four cows. ฉันเห็นวัวสี่ตัว ต่อไปเด็กๆไปดูน้องผู้หญิงชุดสีชมพูนะคะ น้องเขาเห็นเป็ดทั้งหมดกี่ตัวคะ เด็กๆลองนับสิคะ One, two, three, four, five, six. Six ducks. เด็กๆจะพูดว่ายังไงนะ ฉันมองเห็นเป็ดหกตัว มาดูประโยคกันค่ะ I can see six ducks. ฉันมองเห็นเป็ดหกตัว เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคำศัพท์เกี่ยวกับ on the farm และ I can see คุณครูขอให้เด็กๆหมั่นฝึกฝนทบทวนคำศัพท์และประโยคอยู่เสมอนะคะ แล้วเด็กๆจะเก่งภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อน Goodbye, see you again next time.